ช่วงนี้เครียดจังเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งโควิด -19 เรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับผม ล้วนแต่มีเรื่องทำให้ปวดหัวแล้วก็นอนไม่หลับมีวิธีการยังไงที่จะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นไหมครับโดยที่ไม่ต้องใช้ยาวันนี้ผมหาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมแล้วครับผม อยู่กับผมนายแพทย์วรวัฒน์เอียวสินพานิชนะครับ Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกันและแบ่งปันเคล็ดลับนะครับในการช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ยาเลยนะครับวิธีการมีอะไรบ้างก็คือ มีการกดจุดนะครับผมอีกอันหนึ่งก็คือเป็น อุปกรณ์ที่ทุกบ้านมีอยู่แล้วก็คือใช้ความเย็นนะครับหรือใช้น้ำแข็ง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่ามีวิธีการอะไรบ้างนะครับผม อันดับแรกครับเรื่องของการกดจุดนะครับก็จะมี จุดที่ช่วยผ่อนคลายนะครับผมแล้วก็ทำให้การนอนหลับดีขึ้นก็จะมีอยู่3จุดนะครับผมวิธีการก็คือเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับจะมีจุดที่1นะครับกดบริเวณตรงกลางศีรษะนะครับตรงลากเส้นจากหูปื๊ดมาอย่างนี้กดตรงกลางศีรษะเลยนะครับแล้วก็มือจะใช้นิ้วเดียวเนี่ยกดค้างเอาไว้นะครับผมแล้วก็ใช้อีกนิ้วมือที่เหลือเนี่ยนะครับคลึงนะครับบริเวณตรงหว่างคิ้วนะครับผมนะอันนี้ก็คือเป็นท่าที่1นะครับผม ค้างจะกดเป็นวงกลมก็ได้นะครับผมค้างไว้สัก15นาทีหรือกดเฉยๆก็ได้ค้างไว้15นาทีอันนี้คือท่าที่1นะครับผมท่าที่2นะครับนิ้วมือก็ยังกดอยู่บริเวณกลางศีรษะอยู่แต่ว่า4นิ้วที่เหลือนะครับผมกดนะครับบริเวณตรงบริเวณกลางกระดูกนะครับผมแล้วก็กดค้างเอาไว้พร้อมกับหายใจเข้าออกลึกๆอย่างนี้นะครับผม เข้าออกลึกๆนะครับ3ครั้งนะครับผมขณะที่ทำคุณจะสัมผัสได้ว่าร่างกายมันกำลังผ่อนคลายนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการกดจุดซึ่งเป็นการเซตระบบเขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกแล้วก็เป็นการปรับสมดุลของฮอร์โมนนะครับช่วยในการผ่อนคลายแล้วก็ต่อสู้กับพวกฮอร์โมนความเครียดนะครับผมแล้วก็มีส่วนช่วยในการทำให้การนอนหลับดีขึ้นนะครับอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เอามาฝากกันก็คือว่า เราจะใช้ความเย็นนะครับมาใช้ ช่วยในการนอนหลับในวิธีการใช้ยังไงเดี๋ยวผมขอ อุบไว้นิดนึงก่อนนะครับเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยนะครับที่เราเป็นอยู่กันทุกวันนี้เนี่ยนะครับผม ร่างกายของเราเนี่ยมันเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเมื่อประมาณ 200,000 ถึง 300,000 ปีก่อนนั่นหมายถึงว่าเป็นทุ่งหญ้าสวนาวิ่งเล่นนะครับก็คือวิ่งไล่สัตว์ล่าสัตว์นะครับหาอาหารนะครับซึ่ง สมัยนู้นก็ยังไม่มีแอร์นะครับผมตัวที่จะกระตุ้นให้เรานอนหลับรู้สึกความง่วงเกิดความง่วงนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมินะครับตอนกลางวันอุณหภูมิจะร้อนนะครับผมตอนกลางคืนอากาศจะเย็นลงอันนี้ก็จะเป็นตัว ที่กระตุ้นการนอนอันหนึ่งนะครับผมอันดับที่2ก็คือเรื่องของแสงไฟนะครับผมถ้าเกิดว่า เมื่อก่อนสมัยก่อนก็ยังไม่มีดวง ไม่มีไฟฟ้านะครับผมเพราะนั้นเราก็ดำรงชีวิต ผ่านตามวงจรของธรรมชาตินะครับผมถ้าเกิดว่าความมืดเนี่ยนะครับผมความมืดนะครับก็จะเป็นตัวที่จะกระตุ้นเรื่องของการนอนหลับนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเทคโนโลยีเข้ามามากมายมีการเปลี่ยนไปนะครับของสภาพความเป็นอยู่นะครับมันก็เลยมีปัญหา เรื่องของการนอนนะครับผมกลับมาเรื่องของการนอนของเรานะครับผม เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่า ตัวที่จะกระตุ้นเรื่องของการนอนอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวไอ้นี่ครับความเย็นนะครับหรืออุณหภูมิ ดังนั้นนะครับจึงมีเคล็ดลับนะครับในการที่จะหรือเทคนิคในการที่เราใช้น้ำแข็งนะครับหรือโคแพคหรือแผ่นประคบเย็นเนี่ยนะครับผมนี่ประคบบริเวณหน้าผากเลยนะครับผมประคบบริเวณหน้าผากเลยเหมือนเป็นการกระตุ้นนะครับเป็นการลดอุณหภูมิของร่างกายในช่วงบริเวณช่วงหน้าผากเหลือแล้วก็เหมือนกับเป็นการหลอกสมองหลอกร่างกายของเราว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยนะมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิจากร้อนนะครับมาเป็นอุณหภูมิเย็นเหมือนกับเป็นการ ส่งสัญญาณนะครับบอกร่างกายว่าเนี่ยอากาศมันเย็นลงแล้วนะครับผมมันได้เวลาเข้านอนแล้วนะครับนะแล้วก็ จะใช้เป็นแผ่นเจลเย็นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นน้ำแข็งนะครับผมหรือมาประคบนะครับบริเวณที่บริเวณหน้าผากนะครับพอรู้สึกว่า เอาแค่รู้สึกเย็นๆนะครับผมเย็นรู้สึกเย็นๆพอไม่ต้องรู้สึกว่ามันปวดหรือว่า ไม่อย่าประคบจนรู้สึกว่ามันเจ็บหรือปวดนะครับผมให้มันรู้สึกแค่เย็นๆสบายๆนะครับอาจจะมีการยกออกมาสลับนะครับเป็นครั้งคราวนะครับผม ก็ประคบเนี่ยฮะประมาณสัก5นาทีนะครับผมแล้วก็ทำกับการสลับกับการกดจุดนะครับผมก็คือนี่ท่าที่1นะครับผมจุดมือหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ท่าที่2นะครับผมทำสลับกันอย่างนี้นะครับผมท่าที่2แล้วก็สลับกันกับการใช้เจลเย็นนะครับผมมาประกบที่บริเวณหน้าผาก ผมเคยลองทำแล้วนะครับตอนแรกผมว่าเฮ้ยเอาแค่เจลเย็นมาแปะที่หน้าผากนี้มันจะช่วยให้นอนหลับได้ไงปรากฏว่าพอผ่านไปแล้วก็พอประคบเย็นเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ไปที่ที่นอนรู้สึกว่าแบบโอ้ง่วงนอนง่วงจริงๆนะครับผมรู้สึกว่ามันวิธีการนี้เนี่ยมันสามารถที่จะกระตุ้นนะครับทำให้เรารู้สึกว่ามีความอยากนอนหลับนะครับแล้วรู้สึกมีอาการง่วงนอนนะครับเกิดขึ้นได้นะครับผมก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่เอามาแบ่งปันกันนะครับผมเผื่อถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการนอนอยู่จะได้แล้วไม่อยากจะกินยานะครับผมก็ใช้เทคนิคนี้ได้นะครับผมในการที่จะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นครับผมเอาละครับผม ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าเคล็ดลับนี้ดีมีประโยชน์ก็ตึ้งส่งให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ